สี่โพธิ์ดำการละครภูมิใจเสนอ ตำนานรักยิ่งใหญ่แห่งท้องทุ่ง ท่านจะได้พบกับเรื่องราวรักซ้อนซ่อนเงื่อน เพื่อนทรพีเพราะงานนี้มีทั้งระเบิดภูเขาเผากระท่อมหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วขอเชิญพบกับโศกนาฏกรรมความรักที่ทำให้ทุกคนต้องตราตรึงซึ้งจนน้ำตาเล็ดเช็ดหัวเข่า
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แน่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อมารินะคะ มาริ สวยเซ็กเอ็กที่สุด เห็นเงียบๆแบบนี้ ฟาดเรียบนะคะ เดี๋ยว วันนี้ มาริไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาริมากับเพื่อนด้วยสองคนอยากเจอเพื่อนมาริแล้วยังคะ ถ้าอยากเจอ คุณซ้อนซ้อนกิน
ตัวแรงแต่ว่าจริงใจ ตัวใสๆแต่จะตอบว่าแน่ แอบรู้แต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่จะตอบว่าแน่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะ พุทซ้อนค่ะ ซ้อนกิ่งค่ะ ถ้าเรารู้ เราก็รู้ค่ะ มะลิมะลิเมื่อกี้เนี้ยเราเห็นพี่ทองเทพอยู่หลังวัด วันนี้แต่งตัวล้อหล่อนะ ไม่นะไม่นะเราเห็นพี่ขจรอยู่หลังวัดเหมือนกัน มะลิพี่ทองเทพมา
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแค่ไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนอยู่ใน หัวใจของคุณ
ช้าก่อนสิจ้าน้องมะลิ ไอ้จอยพี่เอง พี่อยากบอกน้องมะลิว่า อะไรของเองอีกวะไอ้จอย
พี่ทองเทพพี่ทองเทพจะบอกรักน้องมะลิใช่ไหม
เออ
ไม่ได้พี่ทองเทพจะบอกรักน้องมะลิธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ พี่เป็นถึงลูกอบต.พี่จะมาบอกรักน้องมะลิธรรมดาแบบนี้มันไม่ได้
แล้วบอกไงอ่ะ
เอางี้พี่พูดไปเดี๋ยวผมช่วยพี่เองเคลียร์ดิ
น้องมะลิ
ลี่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 
เฮ้ยใช้ได้ สมเป็นน้องค่ะ น้องมะลิ
ลี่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 
พี่อยากบอกน้องมะลิว่า
ว่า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 
พี่จะให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอ
ขอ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 
แล้วพี่จะไปคุยกับพ่อ
พ่อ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 
แล้วพี่จะไปบอกกับแม่
แม่ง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 
เฮ้ย
มะลิอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยนู่นพี่ขจรกับหนูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยน้องมะลิมากับพี่ เอ้าไม่ใช่นี่ น้องมะลิมากับพี่
เฮ้ยไม่ได้เว้ยของข้าน้องมะลิมาทางนี้ แขนน้องมะลิแม่งเหี่ยววะ
เฮ้ย ไอ้กระจอกจัด
ไอ้ไม่ใช่ข้าชื่อขจรเฉยๆเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็งมายุ่งกับน้องมะลิแฟนข้าทำไม
ก็ไม่รู้สินะไม่มีป้ายติดบอกไว้นี่หว่า
ถ้าเป็นแบบนี้คงคุยกันดีๆไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปเจอกันหลังวัด
อ้าวโอเคเดี๋ยวเจอกันมีไฟมีไฟ
จะเลือกใครดีนะ ฟาเรียกแล้วล่ะ
เห็นนางเงียบๆอีกเพียบนะคะเห็นนางเงียบๆจะเจ็บเรียบเลยนะ เห็นนางเงียบๆอีกเพียบนะคะเห็นนางเงียบๆนะฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบๆอีกเพียบนะคะเห็นนางเงียบๆนั้นเก็บเรียบเลยนะ อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงเธอเลี้ยงกำลังจะมา อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงแต่นี่เดินกันมาทำเป็นซื่อๆใจข้างในรู้ว่าสิ่งภาษาให้พูดแต่ลึกออกมาก็ต้องการทำสีเป็นอาใจเอาไว้ innocent มือเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังรักจะตาย เธอไอ้เป็นลายใครแล้วล่ะเห็นหน้าเงียบๆอีกนะคะเห็นหน้าเงียบๆนะฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบๆอีกนะคะเห็นหน้าเงียบๆนะเก็บเรียบเลยนะ แฟนใครก็มีสมเธอจะโปรดใครจะทำไมไปแอบกินกันไกลๆของง่ายๆไม่มีปัญหาให้กินกันแบบฟรีๆชื่อเสียงขึ้นชื่อลือชานิ่งๆแบบนี้อันนา นี่แหละตัวกินสัตว์ตัวแม่ จะต้องระวังเป็นของกำนันให้นางไว้ใจ มีเสียงมากับคาราบาวแถมมามองเราไว้ให้ฟรี เห็นหน้าเงียบๆอีกนะคะเห็นหน้าเงียบๆนะฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบๆอีกนะคะเห็นหน้าเงียบๆนะเก็บเรี ยบเลยนะ
โอ้อีกเลย แบงค์ร้อยด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคุณวรเกตนะ
ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียง อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงแฟนใหม่เดินเรียกกันมาทำเป็นสื่อใสๆทำไม่รู้ภาษาให้พูดตะลึงออกมาก็ทำตาทำทีเป็นอายตาว่า innocent มือหัวใจคุณยายแต่เบื้องหลังรักจะตาย เวลาใจยังหลังเห็นหน้าเงียบเงียบ นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนะบ้านเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบ นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนะเก็บเรียบเลยนะเห็นหน้าเงียบเงียบ นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนะบ้านเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบ นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนั่นเก็บเรียบเลยนะ เงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะ
เฮ้ยไอ้เข้มหยุด ทะเลาะอะไรกันนะฮะพวกเอง
อ๋อ เขากำลังทะเลาะแย่งมะลิกันค่ะพ่อกำนัน
ทะเลาะแย่งมะลิเนี่ยนะ เอ้ยผิดตัวนี่หว่า ใครไอ้สองคนนี้ใช่ไหมที่ทะเลาะแย่งกันฮะ ทำไมฮะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันทะเลาะแย่งผู้หญิงคนเดียวฮะ เรียนหนังสือก็เรียนมาด้วยกันโตก็โตมาด้วยกัน คุยกันสิถามไอ้มะลิว่ามะลิมันจะเลือกใครพวกเราเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันทั้งนั้นใช่ไหมบ้านเดียวกัน
โอ้ยนอ คนบ้าน คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำว่าเรายังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา โอ้ยน้อ คนบ้านเรา ให้โชคให้มันให้มันให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งดูแลมี เด้อครับพี่น้อง คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน
เฮ้ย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  จริงๆเนี่ยมันต้องให้มะลิเลือกแล้วให้มะลิเลือกใคร มันจะได้จบจะทะเลาะกันไปทำไมไอ้มะลิ เลือกได้แล้วว่าจะเลือกใครจะได้จบกันไปใช่ไหม
เลือกใคร พี่ขจรก็หล่อ พี่ทองเทพก็รวย แต่มะลิก็มีคนที่มะลิเลือกไว้ในใจอยู่แล้ว คนคนนั้นก็คือ พ่อกำนัน
เอางั้นเลย
และแล้วเรื่องราวของความรักของหญิงสาวที่ชื่อมะลิก็ได้จบลงณเพียงเท่านี้ ทีมการแสดงขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมและขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้
ขอบคุณครับ